สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาให้รับชมรับฟัง ซึ่งทางช่องก็จะพยายามนำเสนอเรื่องราวที่ดี แล้วก็มีสาระคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงประเด็นเรื่องต่างๆ ที่เป็นความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา หนึ่งในนั้นก็เป็นเรื่องของนครวัดนครธมซึ่งแน่นอนนะครับว่าทางฝั่งกัมพูชาว่าก็บอกว่าทางเขมรเป็นคนสร้าง แต่ว่าทางไทยเขาก็มองว่าเอ๊ะจริงๆเนี่ยลักษณะแบบนี้มันน่าจะเป็นคนไทยหรือเปล่าก็คือคนขอมโบราณเป็นคนสร้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งคนขอมคนขอมนี่ก็คือคนไทยโบราณนั่นเอง แต่ก็คือเราก็ทราบดีว่าเขาจะมีมักจะมีประเด็นกับทางทางไทยเสมอสำหรับกัมพูชา แต่กับทางจีนนะครับก็อย่างที่เราทราบกัมพูชาเนี่ยก็ไม่กล้าหือเลย คือมีการพูดถึงนครวัดของจีนที่เขาทำจำลองมานะครับ แล้วในไม่ช้าเนี่ยเดี๋ยวจะมีนครวัดของอินเดียด้วย ก็หลายคนก็มองว่าอ้าวทำไมทีของจีนเนี่ยคุณไม่พูดไม่หือไม่อือหรืออะไรเลย ซึ่งเอาจริงเนี่ยถ้าเรามองเรื่องของการเมืองจีนเนี่ยก็ให้การสนับสนุนกัมพูชาในหลาย ๆ เรื่อง และตอนที่ตอนนี้ที่เรากำลังสร้างสีหานครที่วัดภูม่านฟ้าทางกัมพูชาก็ไม่พอใจเช่นกันและ นี่ก็คืออย่างที่เห็นนะครับนี่ไม่ใช่ที่กัมพูชาแต่อย่างใดเป็นนครวัดของจีน ซึ่ง อยู่ที่เมืองหนานหนิงนั่นเอง ซึ่งนครนัดแห่งนครวัดแห่งนี้ครับก่อสร้างขึ้นในเขตทางใต้ของเมืองหนานหนิงในเขตปกครองตนเองกวางซี่กวางซีจ้วงของจีน ซึ่งสร้างเลียนแบบมรดกโลกอันมีชื่อเสียงของกัมพูชาที่เหมือนแม้กระทั่งรายละเอียดของบรรดารูปปั้นรูปสลักรวมถึงสถาปัตยกรรมต่างๆ ซึ่งทางทีมงานผู้ออกแบบได้เดินทางไปเก็บข้อมูลและรายละเอียดต่างๆ ถึงนครวัดที่เมืองเสียมเรียบ เพื่อให้แน่ใจว่ารายละเอียดต่างๆ ถูกต้อง ทั้งนี้สำหรับประเทศจีนอย่างที่ทราบนะแหมขึ้นชื่อเรื่องการเลียนแบบสถานที่ต่างๆของโลกอยู่แล้วก่อนหน้านี้ก็สร้างเมืองจำลองที่เลียนแบบถนนของถนนชองเอลิเซ่ในกรุงปารีสของฝรั่งเศส พร้อมทั้งมีฉากหลังเป็นหอไอเฟลมาแล้ว ซึ่งหลายครั้งที่จีนลอกเลียนแบบสถานที่สำคัญเช่นนี้ก็ส่งให้ส่งผลให้บรรดาประเทศเจ้าของสถานที่แสดงความไม่พอใจ เช่นกรณีที่อียิปต์ยื่นร้องต่อยูเนสโกกรณีที่จีนสร้างรูปสฟิงซ์ในมณฑลเหอเป่ยเมื่อปี สองพันสิบสี่ ครับ แต่อันนี้อย่างที่เห็นนะครับว่ากัมพูชานี่ไม่ร้องแต่อย่างใดเลยก็เงียบกริบประมาณนี้ ถามว่าทำไมถึงเงียบก็อย่างที่เราทราบนะครับว่าอะไรต่างๆในจีนเนี่ยอะไรต่างๆในกัมพูชาเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนจากทางจีนเป็นอย่างดีเลย คือก็มีการว่ากันว่าเศรษฐกิจของกัมพูชาที่เดินได้อยู่ตอนนี้ก็เพราะว่าจีนช่วยจริงๆอย่างที่เราทราบนะครับว่ากลุ่มพวกแก๊ง call center หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นคนจีนซึ่งไปปักหลักอยู่ที่กัมพูชาเช่นกันพูดง่ายๆนะครับว่าก็ไปดำเนินธุรกิจหรืออะไรต่างๆที่กัมพูชาแหละแล้วก็มาหลอกคนไทยด้วยรวมไปถึงมีคาสิโนซึ่งก็เหมือนว่าคาสิโนเนี่ยอาจจะเป็นของคนจีนด้วยซ้ำนะครับอันนี้ ไม่ทราบว่าจริงแท้แค่ไหนแต่ว่าหลายๆอย่างพวกธุรกิจต่างๆอะไรต่างๆในกัมพูชาเนี่ยก็มีคนจีนถ้าเกิดว่าทุนจีนหนีไปเนี่ยกัมพูชาอาจจะงานเข้าก็ได้ดังนั้นเรื่องนี้ก็เลยไม่มีท่าทีแต่อย่างใดเลยจากทางฝั่งกัมพูชา เรียกว่าจริงๆแล้วถือว่าเป็นสิ่งที่ควรไหมก็ไม่สมควรทำนะครับ เพราะว่าพวกลักษณะแบบนี้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยว มันเป็นสิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ ถ้าจีนสร้างอย่างนี้กัมพูชาก็เหมือนกับว่านักท่องเที่ยวก็หาย แต่ว่ากัมพูชาก็ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใด ทางผู้ใช้ Facebook ชาวไทยก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ครับว่ากัมพูชาจะอดทนอดกลั้นกับจีนให้ถึงที่สุด เพราะแม่จีนแจกเงินสร้างสีหนุวิลเขมรต้องเงียบ อย่าเห่าหอนจีน <laughs> ก็ว่าไปครับ เนี่ยนะครับก็บอกว่านครวัดจีนแดงเปิดในหนานหนิงยนโฉมความงดงามของนครวัดกรอบเกรด เอ จากฝีมืออ่ะก๊อปเกรด เอ นะครับจากฝีมือจีนอลังการไม่แพ้นครวัดกัมพูชาข้อความที่เหลือก็ที่ผมพูดไปแล้วเมื่อกี้ครับ ก็เรียกว่า กับจีนเหมือนไม่มีปัญหาเพราะว่ามันอยู่ไกลตัวอาจจะเป็นแบบในเรื่องของเชิงเศรษฐกิจอะไรอย่างนี้แต่พอกับไทยนี่ครับแหมมีปัญหามากๆเพราะมันเป็นเรื่องของชาตินิยมอะไรต่างๆนานาทำอย่างนี้เหมือนกับว่าคือทางกัมพูชาก็มองว่า ทางไทยทำอย่างเงี้ยมาเคลมว่าทางนครวัดก็เป็นทางคนขอมสร้างเช่นกันขอมก็คือไทยโบราณกัมพูชาก็ไม่พอใจแล้วก็มีการสร้าง สีหานครวิวที่วัดภูมั่นฟ้านั้นเขาก็ไม่พอใจนะครับมีการเดินทางมาตรวจด้วยหลายคนก็งงนะครับว่าอ้าวคนเขมรเนี่ยเข้ามาดูวัดหรือเข้ามาอะไรได้ยังไงนะครับมันเป็นเรียกว่ามันลุกล้ำมันข้ามประเทศมาเลย <laughs> ก็เรียกว่าเป็นอะไรที่งงๆเหมือนกัน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ